ถ้ายังไม่แตกได้ไฟแบบได้เทรดอยู่ได้เทรดอยู่
เล็กเล็กมีไฟเดี๋ยวสูงเลยว่ะ
มีสอง
หนึ่งเด็ก
ผมมีอันเดียวเอง
เอาไปแล้ว
สวัสดีครับทุกคน
ไป let's go let's go
กดตู้น้ำแป๊บนึงดิ
พี่หัวบวมหิวหิวหิว
เฮ้ย เฮ้ย น้ำน้อย กดไปก่อนนิดนึง
เฮ้ยน้ำน้อยเฮียอะไรอยู่แคมป์ไอสัตว์น้ำน้อยเฮียอะไร
ปะ
อยู่แต่แคมป์ไอสัตว์น้ำน้อยเฮียอะไร อยู่แคมป์น้ำอยู่แคมป์น้ำก็ไม่ได้ใช้น้ำน้อยเลยวะใช่ไหมแจน
น้ำมันขังเปล่าไอ้ที่บีมันจะพูดอะน้ำมันขังอยู่มันไม่ได้ปล่อยน้ำไอ้เหี้ย
อ๋อโอเค
ชัวร์พี่
ไอ้ที่คนไม่ตายได้ไงวะนี่มันเที่ยงคืนแล้วนะเว้ย53คนได้ยังไงวะ
ไปเริ่ม
หรือว่าเป็นเพราะแรงไอ้แจนวะ
เฮ้ยเล่นกับแรงสูงทำใจหน่อยนะมันทำใจหน่อย
เออว่ะเป็นไปได้
อ๋อเผื่อเดี๋ยวเจอพวกเฟดอะไรพวกนี้เรื่องควิดด้วยนะ
และ
โอ้ย
คือแรงกูอ่ะ
คนละโซนไอสัตว์
ไอ้สัตว์20 คนไอ้เหี้ย
ไม่มีแรงโกมันก็อย่างนี้แหละเฮีย
ผมถึงว่าทำไมเข้ามาแล้วเหม็นโก
โกก็มีหัวใจนะแจน
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยโกย่อมจากโกบอลไอ้เหี้ยมาเปล่า
อ๋อโอเคโอเค โอเค ร้อยหายแล้ว
กูดูดใครมาวะไอ้เหี้ย
ร้อยหายแล้ว
เฮ้
อ้าวแล้วเป็นเฮียอะไรเราแล้วเป็นเฮีย
ย
เขาบอกที่หนึ่งได้
อะไรเรา
จะถามหรือเปล่าอีเหี้ยอะไรจะถามหรือเปล่า
25,000 ว่ะ หักซ้ายอ้าวไม่จอดนี่หรอขึ้นหลังคาได้อะ
เอาดิ กูไม่ได้
อะไรนี่อยู่ตรงบันไดขึ้นอยู่ตรงบันไดขึ้นตัวหนึ่ง มาให้เป๊ะๆเลยอะตรงบันได
ต้นร้อยไอ้ฝั่งของข้ามมีไอ้บีมันจะยิงมึง
โอเคกูเห็นแล้ว
ตรงข้าม
บันไดเจ็บกูลงละกูลงละ
อ๋อฝั่งตรงข้ามคือฝั่งซ้ายกูว่าถ้างี้เราโดนโอบอ่ะเราไปฆ่าเหี้ยฝั่งตรงข้ามไหม
เราขับรถไปฆ่า
นี่วะ
เอ
ไปดิปะ
อไปดิปะ
เจ็บ
มาขึ้นมา
อยู่เนินอยู่เนินอยู่
มาให้กูหน่อยดิมาให้กูหน่อยมาให้กูหน่อย ไหนขวาขวาขวาแน่นั่นข้างหน้าข้างหน้าเจอ ไปตามเลยตามเลยเฮ้ย
ทำเลยทำเลยทำเลย
พี่ทำดิ เฮ้ยรถปะมานั่นคือรถมันนะ
เออทำไหม สามเฮียจอดเลย
เราข้ามจะนอนแล้วโดนไปสองนัด
พูดเฮียอะไรวะ
เจ็ตยิงอะไรวะ
สามเฮีย
ไอ้น้อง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 
ขึ้นมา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 
ไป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 
มานี่
นี่ที่สามที่สาม
อะไรวะมาไหนวะ
จอด เอาเหวอแล้วของเอา
มีแค่สองนะ
มาแล้วไม่ที่เดิมมาเติมรถกระบะรถกระบะที่เดิมรถกระบะที่เดิมรถกระบะที่เดิม
ลงรถเลยเหรอวะ
ไอ้ใจในบีเจอนะรถกระบะมาเติมแล้ว ระเบิดไป ระเบิดพี่นะใจระวัง
ยังกูเลี้ยงขวา
พี่ติดแล้ว
ต่ำกว่านั้นพี่ต่ำกว่านั้น
ติดละ พี่ติดละพี่ติดละ
เล่นนำ
ขวาต่ำมะได้ขวาได้ขวา
ซ้ายซ้าย เอาละเอาละเหลืออีกตัวหนึ่ง
มาโอเคถ้าชุบขึ้นมาแล้วนะอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยไม่ชุบไม่ชุบพี่อยู่ตรงนี้
หิน
ตัวหินเอาผมอยู่น็อกไปเฮ้ยเสียงรถขวานี่
ตัวขวานะกู
อะไรวะนะ เจ็บมาบีขาดไม่ก็ 2 เมตรอะ
ใต้ตีนมึงเลยไอบี
User joined your channel.
อะไรของเขาไงวันนี้
โอ้
อะไรเห็นปะโกดังเลือด
ฮัลโหล
เอาพี่
เจ็ดโคราชนะเว้ย
เจ็ดคนละไม่ไอ้ล่าสุดแจนกูถามไม่รู้แล้วรู้จักเจ็ดพันท้ายเปล่าเฮียกูบอกเอาไปเก็บ
7K เจ็ดพันท้ายพี่อูเจ็ดพันท้ายเหรอ
กูเจ็ดบางบอลกูเจ็ดบางบอลไอ้สัตว์
ไอ้กู เจ็ดพันท้าย
อ๋อเจ็ดท้ายเจ็ดพันท้ายคืออะไรวะพี่
ไอ้เฮีย
พันท้ายนรสิงห์ไงไอ้สัตว์
บ้านกูไงแจนไอ้เฮีย
อ๋อ เดี๋ยวเจอเจ็ดลาดบังวะล่ะพี่
เฮ้ยหัวไอ้สัตว์
พี่กินทำไมพี่กินผมโดนยิงพี่
หัวแล้วหัวกูเฮียหัวกู
อ๋อยิงหัวพี่โอเค
อุ้ยเฮียเออหัวกูหรือหนึ่งเลยไอ้สัตว์ มาเดี๋ยวอีกทีนึง
อ้าว
เด็กนี่มันห้าวไอ้เหี้ย
พี่ไปอยู่ใกล้ๆได้ป่ะเดี๋ยวผมใช้ skill เจ็ตโชว์พี่บูหน่อย
เค
ไปเถอะวะไป รถ แล้วมึงเบียดที่อะไร
ดาวรู้ว่าเจ็ดไอ้รู้เจ็ดไอพี่
ไปเร็ว
เฮ้ยแล้วกูมานั่งตรงนี้ครับ
เฮ้ยมันเอารถโอ้โหแล้วมึงขับที่อะไรเนี่ย
โอ้ยสี่ตัวเลย
ไอ้เฮียบีไอ้สัตว์
เอ้ยมันรู้เรามันรู้เรา
ขับรถกระบะพี่
เจ็บเจ็บเจ็บ
ยิงยางยิงยางมันยิงยางมันยิงยางมัน
ไปขึ้นรถไปต่อไอ้เฮีย ขับด้วย
เฮ้ยขับให้หน่อยขับให้หน่อยขับให้หน่อยได้ไหมคนนึง
ไอ้เฮียบีอะขับหน่อยเลือดไม่มี
ไอ้บี
อะไร
เลือดพวกกูไม่มีขับไปหน่อย
เอาไม่ปั๊มยากัน
แดกน้ำชิวเลยเร็วเร็ว
ไป ก่อนขับไปก่อนดิ
เร็ว
กูมีแค่เบรกคิด
อุ้ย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 ขอโดนเฮี้ยนั่นแหละพี่ไอ้เฮี้ย
เอา ไอ้ใจตัวใครวะ
เหี้ยสวนมาไอ้เหี้ยมันสวนมา
สี่ตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กูสโมมาแล้วกูสโมมาแล้ว
สมองรถด้วยสมองรถ
สโมแล้วสโมไม่มีสโมหมดแล้ว
ตามไป
กูไม่นอนแล้ว
เฮ้ยมันจ่อยังไอ้เหี้ย เฮ้ย
เอาไปดับให้
เดี๋ยวกูเดินขึ้นไปชาร์จให้กูเดินขึ้นไปชาร์จให้
ซ้ายเป็นแจนซ้ายที่
น้องตัวหนึ่ง
เฮ้ยสวยแจ๊สวยสวยสวย
ตัวนึงแจน ซ้ายบนซ้ายบนขนาดนี้ตัวนึง
กูวิ่งให้กูวิ่งให้กูวิ่งให้
มาร์กว่า
เฮ้ยเห็นแล้วซ้ายบน
มาดิเฮีย
ซ้ายน้องตัวซ้ายน้องน้อง
ซ้ายบนยิง
เฮ้ย
เออจะถึงแล้วไปเดียว เฮ้ย
ได้อยู่กูอยู่กับแพงแจน
ตัวไอ้ซอเจ็บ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 ตัวไอ้ซอเจ็บอยู่มากู
เออ
ถ้ามึงรอดถ้ามึงรอดกูก็รอดอ่ะ
ไม่มียาแล้วไอ้สัตว์ ไม่ปั๊มยาแล้วกัน
ไอ้เหี้ยตัว MK อยู่มากู
ผมปั๊มยาไม่ได้ว่ะไม่มียาแล้ว
ไอ้ตัวล็อกอยู่ไหนวะพี่ไอ้จาน
ตัวขวาบนมันชุบมันเสร็จแล้วพี่
มันชุบมัน3คนมันอยู่3 คน
สามเลย สองก้อนไอ้บีสองก้อน
เฮ้ยเอาก้อนนี้ก้อนนี้
เจ็บไปตัวนึงไอ้เหี้ยไม่น็อกไว้สัตว์
แจนไปเร็ว แจนไปเร็วเดี๋ยวกูเอารถตู้ไปให้
เดี๋ยวให้ดูงอแงหมดเฮ้ยซ้าย
คือเลือดมันเยอะว่ะมึงไอ้เหี้ยมัน
เฮ้ยไอ้ขวายิงกู
ไอ้เหี้ยมึงเปิดให้กูที่กูอยากวิ่งช้ามันว่ะ
เฮ้ยยาวมา2ก้อน
อุ้ยยังไม่เติม
เปิดแล้วกูจะวิ่งช้าแม่งไรสัตว์ไม่ไหวแล้ววะ
ไหนไม่ตรงไหนวะไอ้เหี้ยเดินไหนกันแน่วะ
บนหัวกูบนหัวกู
เห็นแล้ว เปิดแล้วเปิดแล้ว3ตัว เฮ้ยขวา2ซ้าย2ด้วยซ้ายมีสโมกขึ้นอ่ะ
ด่านแล้วเนี่ยแอสเซน
เฮ้ยแต่มึงไม่เข้าวงจริง
เฮ้ยมันหนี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 
เราก็พร้อมหนีพี่ เราก็พร้อมหนีเหมือนกัน
หนีเฮี้ยกูฆ่าแม่งไอสัตว์
พร้อมหนีเฮียเราไม่มียาเราการรถมันออกแล้ว
เรา
หัวตากหัวตาก โอ้มันขับไปแล้วไอ้เหี้ย
มาเร็วมาเร็วมาเร็วไปรุ่นมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้โหแล้วยาไม่มีกันเลยไอ้สัตว์
ไม่มีเลยเหรอเราอะ
ไอ้บีหันมาคุยกับกูเหี้ยทำไมตาลอย
ห้องสว่าง
เหี้ยแม่งทำตาลอยใส่กูเฉยเลยเหี้ยหน่านี่ก็เหี้ยเลยสัตว์
จะเป็นเด็กเฮีย
ก็ถ้ากูก็เอาง่ายถ้ากูเป็นตำรวจกูจับมาตรวจเยี่ยวแน่นั่นพูดเลย
ไม่โดนได้ไงวะ ที่ยังดีไอ้สัส สามชั้นแถวเดียว
มา
มันอยู่เข้าไปในสมาธิเฮียของมันวะ
ตัวหนึ่งนะ
ถ้าสมองในหัวอะไรว่าไปอย่างเข้าไปใน
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ทอย
เอ้ยทอย <laughs> บ้านหน้าเราน้อง ชั้นหนึ่งน้อง โดดออกหลังบ้าน น้องหนึ่ง โทษทีว่าน้องลืม ได้ขวาไหมหัวใจไหม หรือว่าจะรอหาตัวก่อนหรือว่าเอ้ยบ้านหน้าพี่มีตัวนึง
ติดมันลงหัวใจอ่ะ
ซากเหลือหนึ่งเลย
ตรงไหนพี่
บ้านส้มบ้านส้มหน้าพี่
น็อกว่ะมองเห็นแล้วไม่นอนไม่นอนชั้นหนึ่ง
เชี่ยยังไม่ตายอีกเหรอวะยัดแม่
มันน็อกเหรอแจน
ไม่นอนไม่นอนไม่นอนพี่
โดนขนาดนั้น
ชั้นหนึ่งใช่ป่ะน้อง
ใช่ใช่
ไอ้ยวีเลยที่ไหนยิงมาวะ
มันอยู่ห้องไหนวะ ผมพยายามเงียบมันอยู่
ได้ละชั้นสองได้ละ ตัวไกลยิงมา
เอาละตอนบ้านผม ใหญ่
พี่ใส่พี่อยู่ในบ้าน
สองแล้วพี่
ชั้นสอง น้องแจนชั้นสองน้องเหลือบ้านนี้แจนมาพี่ชั้นสองเหมือนกัน พี่ไปชิดนะแจน
เอาเลยพี่ผมล็อกให้ได้มาอยู่ห้องเดิมอยู่ หน้าต่างขวาเลย ไม่ผมหนีมึง หัวแตกหัวแตกหัวแตกแล้ว
เฮ้ยแจน เหมือนในบ้านไม่มีตัวเลยวะ
มีอีกปะ
ใช่เหรอวะ อ๋อไม่ใช่ศพ
บ้านหกสองตัว
อ๋อรู้เรื่อง
น็อกหนึ่งบ้านหก
เราไปเคลียร์บ้านข้างหน้าเราหรอปะ
บ้านหกสองตัว
บ้านเรา ขวาหรือซ้ายแจน
ซ้ายพี่ตรงที่ผมเนี่ย
ทางขวานี่ใช่ปะพี่เด่นให้ อ๋อบ้านนู้น
บ้านหกสามตัวแล้ว
เนี่ยผม
พี่เด่นให้แจน
รู้ไปห้องไหนยิงเข้าหัวเดียว
เด่นไปห้องซ้ายเด่นไปห้องซ้ายไป ตามอยู่แจนติดมาติดมาเดินได้น้องเดินได้
ห้องน้ำไม่มีไปไหน
พร้อมปะ
ไปเลยพี่
ตรงข้ามพี่2-3 ตัวเลยนะ
พี่ปั๊มยาแล้วใจไม่พร้อมนะ 4 วิ4วิ4 วิ4วิ
ไปตีกันอีกฟังก่อนอยู่กราฟเหลืองคนละตี้
ตามไปเลยพี่
บ้านส้มใกล้เราหนึ่งพี่
แล้วก็เนี่ยแล้วก็ที่ยิง M4 อยู่เนี่ยอยู่บ้านหลังไหนวะ บ้านส้มเหรอ
เจโฟได้แถวนี้แถวนี้แถวนี้พี่แถวสองแถวสองแถวสอง
ใช่บ้านส้มปะหรือบ้านฟ้า
ไม่ชัวร์ยังไม่เห็นตัวแค่ได้ยินเสียง
เอาไหมกราฟผมเยอะมาก
รู้เรื่องรู้เรื่อง
บ้านใหญ่ตัวหนึ่ง
ถ้าเปิดออกได้พี่ว่าคนเอาอาจารย์
บ้านส้มขวา2 ตัวนะเว้ย
รู้เรื่อง
ระวังไอ้ที่ M4 ที่สเปรย์เนี่ยระวังตอนมันข้ามอะตอนข้ามมันนะระวังหนึ่งตัวเนี้ยมันอาจจะต้องรีบช่วยนะ มี option เปล่าปาใส่บ้านไปเลย
ในบ้านเข้าสองชั้น
เฮ้ยหลังเข้านี่
เฮ้ย
ไม่ฉีดหรอก
ใช่ปะ
เห็นแล้วบ้านเราเทียม โอ้โหเหี้ย โอ้ย แซนด์วิช
อาจารย์กูสมมติให้
กูโอเคอยู่เจ็บมากไอ้เหี้ย ไอ้พี่ออกซ้ายมาจะชาร์จกู โมเนาะ
อาจารย์เราระบบกู
น้องสามแล้วขอบคุณน้องสามแล้ว
ทั้งสองไม่ใช่หรอกทั้งสองเจ็บมาก
ตัวกูอีกตัวนึง เข้าไปชุบแล้วในบ้านชั้นสองโห DBS ไอ้เหี้ยใช้ไม่ได้ว่ะ
ต่อน้ำหนึ่งพี่ โดนหลังเฉยเชี่ย
ชั้นหนึ่งตัวบันได ล็อก ไปลูกนึง
บ้านซ้ายบ้านซ้ายบ้านซ้าย
มากูเคลียร์ แจนไฮรู้สองตัวนะแจนเลยให้อยู่เลยให้อยู่
บ้านซ้ายเจอกูเยอะสอง โดด จะโดดไม่จะโดดไม่จะโดดเก็บของมาต่างอยู่
อยู่บันได
ตัว
เข้าไป
มันแกะ
ที่สอง
ในบ้าน
มันสโมกอ่ะ
แจนไฮรู้สองตัวแจนระวังด้วย
ผมแฟด
ตามอยู่แจน
ใต้ห้องน้ำเฮ้ย
ไฮรู้จริง
ไม่รู้ยิงอีก
กูเบรกให้
แล้วบ้านเราเข้ามาชั้นหนึ่ง ในบ้านผม
เออ
ไฮรู้ล็อก ไปแล้วเหรอ ไม่นอนนะ
อยู่ตรงบันไดตัวหนึ่ง
เบรกให้อยู่
โหมัน DPS ด้วยไอ้เหี้ยแป๊บนึงไปเก็บ option ก่อนได้วะ
DBS ดิ เฮ้ยรอมันอัพ
หาชั้นตามบ้านก่อน
มึงหา option กันกูอาจจะได้น็อก กูอาจจะได้น็อกรอกูเล็งค้าง เฮ้ยมึงกลับไปฟาร์มไอ้เหี้ยศพสองศพแรกเฮ้ยกูเล็งให้ชั้นสองกูเล็งให้
ได้ใช่แล้วได้ใช่แล้วได้ใช่แล้ว
กูเล็งให้อยู่กูเล็งให้อยู่
อยู่ประตูใช่ไหมแจน
มันอยู่แถวนั้นแหละ ห้องขวาตัวหนึ่ง
ล็อกรอ
น้องหนึ่งรอมี
กูมีแฟด
คุยแฟน3 ลูกอ่ะ
แฟดลูกเดียวพอแล้วมั้งที
2 ลูก2 ลูก2 ลูกอีกลูกนึง
ไอ้ลูกนึง
ไป
รอ
เหี้ย
ตาย
เขาปาดพ่อมาเลยอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยโรคจิตดีว่ะ
แม่งแบบ แล้วแม่งแบบปาด ไป
กูผมมีหน้าที่ล็อกอะเมื่อกี้มีหน้าที่ล็อกเหมือนมีหน้าที่ตายอะเหี้ยลูกซอง
ตอบไปนี้ให้อ่ะ คูณ6คูณ3ใครอยากได้
กูบอกเลยปืนเนี้ยไม่ว่าใครเจอก็ต้องยอมแพ้ไอสัตว์
ไอ้คูณ8 คูณ8ในศพนี้
เจอทอยวงจบมาร์คสี่
ไอ้ทอย มึงยังอยู่อ่ะ
พี่อยู่อยู่
<laughs>
ไม่พูดอะไรเลยในเมือง
อย่างน้อยขอมีส่วนร่วมหน่อยส่วนร่วมหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ยบ้านกลางวงไอ้แต่บ้านกู
พลอยอ่านวงมาแล้ว
ทิ้งสามเลยทิ้งสามเลยยาดอก
เฮ้ยพี่มิดอยู่ในบ้านว่ะเอาไปเลยปะ
ไม่มี ทีมแม่เลยมิดไอ้เหี้ย
เอาสามอะ เริ่มยิง flare กันด้วยว่ะไอ้เหี้ยมึงเครื่องเฟี้ยวไอ้สัส
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปเคลียร์บ้านตรงก่อนบ้านตรงมาสองอ่ะไปจอดก่อนอ่ะไปจะได้แบบไม่โดนหลังเข้าด้วยตอนที่เราจะไปอ่ะ
อะไรเนี่ยมันตีกันแล้วมันตีกันแล้วบ้านนี้ตีกันแล้ว เนี่ยน้องสองนะไอ้แมวเนี่ยแมวช้าได้แล้ว
ไม่ใช่ไอ้แมวอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยนี่มันฆ่ากูอ่าน
ไอ้แมวเก็บหมดเลย
เหี้ยแม่งโหดเกิน
แมวรอบมันเอาจัด
เฮ้ย
เฮ้ยมันน้องอยู่ตัวนึงมันอยู่น้องอยู่ตัวนึง
มาแล้วตัว เอาวะเอาวะเอาวะจะเอาวะ
เห็นปะได้เห็นปะสโมก
เดี๋ยวมันก็มาซ้ำตัวนึงเห็นแล้วสมอง
มันอยู่บ้านหลังชั้นกันเราเข้าบ้านอู่ได้นะถ้าอย่างเงี้ย
ได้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 
ผมมีไฟกระเนตผมจะไฟกระเนตเลยผมจะไม่ยิง
ได้ได้เออถือปืนไอ้โยนปืนทิ้งไปเลย
ยังชูไม่อยู่เลย
เฮ้ยออกซ้ายไปดิทีมบ้านเล็กดิ
เฮ้ยเห็นเป้าหลังบ้านเนี่ยยิงหน่อยดิเฮียรอยเฮียอะไร ตามมือจานให้ติดเลย
ถ้าเราไม่น่ามีแล้วพี่ผมว่า
อยู่บ้านนู้นอยู่บ้านนู้น เอ้ายาหลุดไอ้เหี้ย
บ้านสามชั้นบ้านสามชั้นบ้านสามชั้น
ชั้นไหน
ชั้นหนึ่งตัวหนึ่งชั้นหนึ่งตัว
ชั้นสองตัวนึง
ชั้นสองแล้วชั้นสองแล้ว
ขึ้นชั้นสามแล้ว
เฮ้ยทำไมมันดูน้อยอะวะ
สองตัว
กูมาชิดดีกว่า เฮ้ยเฮียหลังบ้านโหเกือบน็อกไอ้สัตว์
กูเน็ตไล่ให้กูเน็ตไล่ให้กูเน็ตไล่ให้เน็ตอยู่เน็ตอยู่
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านซ้ายมือ
น้องหลังบ้านน้องหลังบ้านน้องหลังบ้านน้อง
สวยเหลือบนบ้านเหลือบนบ้านเดี๋ยวกูไฟให้กูไฟให้ชั้นสามอะ
เฮ้ยเน็ตไปอีกลูกนึงแกระวัง
เออ
ไฟชั้นสามไฟสองลูกไฟไปแล้วไฟตรงบันไดด้วยเคลียร์ชั้นสองอย่างเดียวจานโดดไฟติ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 ไฟ
ตอนกูตอนกู
ชั้นสองอยู่ตรง
หัวจาน
ชั้นสามเจ็บชั้นสามเจ็บ
ติด กูติดใจกูติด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 
ไปอีกไปอีก
เฮ้ยเฮียเฮียอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยหลังกูขึ้นหลังกูขึ้นหลังกูขึ้นเยอะหน่อยหมดแล้ว
ไหนวะ ล็อกโอ้ยเฮียสนายยิงกูเนี่ยไก่หายเฮียเนี่ยสัตว์
ได้อยู่พี่
ดีจับเลยจับเลยจับเลย
ต่อแป๊บเจ๊ไอบีชิดปะชิดปะบี
ไม่ชิดไม่ชิดไม่ชิดมีเฮียเนี่ย
ไอแจนชุบไปไหนวะน็อกแล้ว
เหมือนจะ
ได้ได้ได้
น็อกแล้ว
มาอย่างนี้
ได้พี่
ไม่เหมือนจะมาอย่างนี้เหมือนจะมาอย่างนี้กราฟเหลืองอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าไอ้เฮียตัวนั้นน็อกน็อก
เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปเล่นก่อนเนาะ
ความยาวเดี๋ยวกูมาช่วยให้แจน
เออปั๊มยาเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเลยผม
วิ่งชิดละ แป๊บนึงนะ
ถ้าปิดประตูบ้านให้อ่ะ เดี๋ยวเอ้ยมันมาแล้วนี่สมองใส่หน้าแจน
สมอยกูสมอยกูสมอย
มามีอีก
สวยแจน
อาจารย์
ตัวหนึ่ง
พี่มาอีกตัวใช่ปะ
ตัวนึงน่าอยู่ไกลอยู่พี่
เล่นก่อนเลยเล่นก่อนเลยเล่นก่อนเลย
อยู่ไกลอยู่อยู่ไกลอยู่ชุบเลยชุบเลย
โอเคกูชุบ กูชุบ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 
เอาใกล้เอาใกล้ให้เคลียร์ก่อนอ่ะ
มาละมาละ
เอาดิวะ เอ้ยจะมาแจมไหนหนอมไปแล้วพี่สิแซม
บริษัท
เฮียก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
ปากดี
บริษัท
<laughs>
ไม่ใช่นะคนปากดีกันเนาะคุณด้วย
อะไร
ไอ้
เฮ้ยเมื่อกี้ผมก็ปิดให้แล้วไงตีนั้นน่ะ
โอเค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  แซวแซวแซว
ไม่ปิดกันสักทีผมก็เลยนานแล้วว่ะก็เลยปิดให้ซะ
ผม feel แบบหงุดหงิดเหรอ
ที่นานแล้วแบบ เกลียดกันวะเย็ดใหม่
ส่งไม่มีชิคเลยครบแล้วน่าอยู่ตรงนั้นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวเราเข้าบ้านแล้วหาจุดก่อนไหมเฮียถ้ามัน 4-3
อะไรไปเลยขับไปเลย
คนเหลือน้อยแล้วพี่กิน
ขับไปเลยคนเหลือแค่นี้พี่กีนโอ้ยอย่ามาติ่มดิวะ
พี่กินไปเร็ว
มันต้องติ่มไหมขนาดนั้นวะ
พี่กินเร็ว
ได้ ถ้าน้องกูต้องการไอสัตว์กูจัดให้เฮีย
พี่จะบอกว่าผมยิงแพ้เหรอวะ
กูเชื่อใจพวกมึงอยู่แล้วฝากด้วย ขวาล่างทีมเลยลงไปเลย
ขวาล่างทิมเลยลงไปเลย
เอาเดี๋ยว
เจ็บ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 
อุ้ยปาดซ้ายปาดซ้ายเจ็บมาก
เฮ้ยแล้วกูติดเหี้ยอะไรเนี่ย ในบ้าน
ในบ้าน
น้อย
น้อย
สุดท้าย
ไอบีมึงคนเดียวละไอบีไอบีอย่าให้ผิดหวังไอบี เฮ้ยเออ
แค่นั้น
ไอทอยมันเป็นตัวแถมจริงนะ ตัวแถมจริงนะ ตัวแถมอะ